สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาทำอาหารง่ายๆนะคะ วันนี้ก็จะทำสลัดนะคะ ก็ส่วนผสมมีแค่นี้ค่ะ ถั่วต้มนะคะ ถั่วอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ผักตามชอบเลยนะคะ ของนกก็ใช้แต่แค่นี้นะคะ แตงกวา แล้วก็มีผักชี มีกระเทียม มีหอมใหญ่นะคะ มีแคปซิคัม แครอท แล้วก็มี radish แล้วก็มีผักสลัดนะคะ ส่วนน้ำสลัดก็มีแค่นี้นะคะ น้ำสลัดแล้วก็จะใช้โยเกิร์ตนะคะ oat โยเกิร์ตนะคะ ไม่หวานนะคะ แล้วก็ มี apple cider vinegar นะคะ แล้วก็มีมัสตาร์ดนิดหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวนกก็จะมาพามาทำกันเลยค่ะ ก็จะมาทำน้ำสลัดกันนะคะ ก็เห็นไหมคะว่าอันนี้ประมาณหนึ่งถ้วยตวงนะคะ ก็คือโยเกิร์ตนะคะ แล้วก็มัสตาร์ดนะคะ ก็มาหนึ่งช้อนชานะคะ มัสตาร์ด แล้วก็มาใส่ apple cider vinegar นะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เอาทุกอย่างผสมกันเลย ใครชอบหวานก็เติมน้ำผึ้งนะคะ ใครมี อยากเติมเขาเรียกอะไรนะ ผงกระเทียมอะไรเพิ่มรสก็เติมได้ตอนนี้เลยนะคะ อืม ของนกแค่นี้โอเคแล้ว เพราะว่า ไม่ทานหวาน ถ้าคนทานหวานก็เติมน้ำผึ้งนะคะ โอเค เดี๋ยวน้องจะเอาทุกอย่างนะคะ กับผักเนี่ย เรามาผสมกันเลยนะคะ โอเค อาจจะเล็กไปนิดนึง เดี๋ยวเขาก็มาใหญ่ ผักทุกอย่างใส่ลงเลยนะคะ ใส่ลงเลย ถั่วนะคะ ทุกอย่างใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำสลัดนะคะ จริงๆจะขอเติมน้ำผึ้งนิดนึง นิดเดียว ถ้าใครจะใช้น้ำผึ้งก็ น้ำผึ้ง อ่า เป็นน้ำผึ้ง อ่า ที่แบบช่วย ทำให้เราเพิ่มภูมิต้านทานก็คือน้ำผึ้ง อ่า โมโนกาของนิวซีแลนด์นะคะ เขาจะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้เรานะคะ ก็ใช้น้ำผึ้งดีๆนะคะ ก็ใส่นิดเดียวค่ะ ช่วยเพิ่มความหวาน แค่นี้นิดเดียวนะคะ นิดหน่อย เขาก็จะช่วยเพิ่มรสชาติให้เรา แล้วเขาก็เพิ่มภูมิต้านทานนะคะ ก็ทานถ้าเป็นไปได้ก็เลี่ยงหวานนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะได้ไม่ไม่ติดหวานนะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะเอาทุกอย่างนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็จะเอามาผสม คนเข้ากันนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นเมนูง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาทำแป๊บเดียวจริงๆเลย แล้วรสชาติก็อร่อยด้วยนะคะ เราไม่ได้ใช้อะไรที่แบบว่าไม่ healthy เลยนะคะ ทุกอย่างก็คือมีประโยชน์หมดนะคะ ช่วงใครอยากใส่พวก สมุนไพรแบบ ต้านมะเร็งอะไรเงี้ยก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ผสมลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวนกจะเอา สมุนไพร ที่เขามีสารต้านมะเร็งนะคะมาโรย แต่จริงๆเราใส่ผักชีเขาช่วยดีท็อกให้เรานะคะ ผักชีนี่ดีท็อกดีนะคะ แล้วก็แตงกวานี่มีความเป็น alkaline สูงนะคะ แล้วก็แครอทนี่เขามี วิตามิน เอที่ดีมากนะคะ แล้วก็เบต้า แคโรทีนด้วยนะคะ มีประโยชน์หลายอย่างเลยทีเดียวนะคะ onion กระเทียมสดที่นกใช้วันนี้ก็ใส่ลงไปแล้วนะคะ กระเทียมสดสับก็ช่วยต้านมะเร็งให้เราอย่างดี เดี๋ยวนกขอไปเอา herb นะคะ ที่มีสารต้านมะเร็งมาใส่ช่วยเพิ่มรสชาตินะคะ ทุกอย่างที่ใช้ออร์แกนิกนะคะ อันนี้คือกระเทียมผงเห็นไหมคะ ก็ช่วยเพิ่มรสชาติให้เราก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ หน่อยๆเห็นไหมคะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือมีพวกสมุนไพรต้านมะเร็งนะคะ หลายชนิดเลยทีเดียวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ทุกอย่างออร์แกนิกหมดนะคะ ทุกอย่างที่ใช้คือออร์แกนิกหมดนะคะ ค่ะ ทุกอย่างถ้าเป็นไปได้ก็หาใช้ออร์แกนิกกันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเวลาที่เราทานนะออร์แกนิกเนี่ย เราก็รู้อะค่ะว่าเราไม่เอาพิษเข้าร่างกายเรานะคะ เราจะได้ไม่ต้องไปเหนื่อยให้ร่างกายต้องมาล้างพิษอะไรให้เราอีกนะคะ ถ้าทานออร์แกนิกได้ก็แนะนำให้ทานออร์แกนิกกันเลยนะคะเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวน้องจะไปจัดจานนะคะ เดี๋ยวกลับมาชมกันค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ ยังไงก็อยากให้ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆมีหลากสีด้วยนะคะ ก็ทำง่ายๆนะคะ ลองทำกันดูนะคะ อาหารสุขภาพนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคน enjoy นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ